เยี่ยมเยี่ยม
ใครส่งไปเฮ้ยไอ้คนขายนั่นนี่นะสู้บ่สู้นี่นะ
ตกลมนี่นี่ กล้าก็กล้าหิก่อน
ทีแรกมันไม่ค่อยจับกล้าครับ ก็มีวิธีปรับ ก็มาปรับด้านข้างก่อน ให้มันหลวมครับ ตัวนี้ครับ ปรับให้มันหลวมหน่อย นะ หมุนสองข้างนี้ออก ให้มันหลวมให้มันเคลื่อนได้ นะครับ ภาพมันก็ชัด <laughs> พอปรับตัวนี้เสร็จแล้วก็มาปรับตรงกลางครับ ปรับตรงกลาง ให้มันขยับเข้าไป จะเห็นว่ากระเดือยนี่มันโผล่ยาวมากขึ้น หลังจากนั้นก็จะทำให้มันตั้งขึ้นครับ ตั้งขึ้น มันก็จับกล้าได้เยอะ รับรองว่าได้เยอะขึ้นครับ ตอนนี้เยอะเกินอีกแล้วครับ จะต้องปรับออกอีกครับ ตอนเย็นผมจะไปทดลองใหม่ ครับ สวัสดีครับ